เมียเช่า พูดถึงเมียเช่า เมียเช่าสมัยก่อนเขาเรียกเมียเช่าฝรั่งเนาะเพลงเมียเช่าฝรั่งมันก็ดังเนาะตอนที่แม่โชคไปกับฝรั่งเนาะ แบบว่าไปแล้วเขานะ เราก็ไม่เราชีวิตเราอะค่ะคิดในใจอย่างดีนะว่า คิดว่าตังไม่มีใครเสียเปรียบใครนะแบบว่าเราก็ได้กำไรเขาก็ได้กำไรเราต่างได้การลองและกันไง เราจะถึงจุดหมายถ้าเราจะมีเนื้อคู่ฝรั่งเราต้องกล้าเสี่ยงนะ เราไม่ต้องไปฟังใครทั้งนั้นเนอะเพราะว่า ไปเขาเราไม่ใช่ผัวเมียกันแน่นอนนะต้องพูดเลยเลยนะสมัยไหนก็เหมือนกันอย่า เราไม่ใช่ผัวเมียกันเราไปกับฝรั่งที่เรายังไม่ได้แต่งงานหรือว่าไม่ได้จดทะเบียนกันนะคะ เราก็ถือว่า เราก็ถือว่าเป็นเมียเช่าเมียอะไรก็ว่ากันไปล่ะลองกันถ้าสมัยนี้ก็แบบพูดอย่าให้มันน่าเกลียดว่าเป็นเมียเช่าแต่แต่ก่อนเขาเรียกเมียเช่าจริงๆนะ เออแต่ตอนนี้เขาก็ไม่เรียกกันแบบนั้นแล้วแต่คนก็จะมองเราอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้จะมองว่าเราทำอาชีพอะไรยังยังมองเหมือนเดิมไหมอันนี้ก็ ไม่รู้นะแต่ก่อนที่แม่ชอบคบกับแฟนคนก็มองเราในอาชีพนั้นทั้งที่อาชีพ ผู้หญิงหากินผู้หญิงรับจ้างเนี่ย ให้ความสุขผู้ชายเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆไม่ใช่ทุกคนจะได้รับอาชีพนี้หรือว่าทุกคนจะทำอาชีพนี้ได้ อาชีพนี้ต้องโดดเด่นมีเสน่ห์แล้วก็มีการเยียวยวนมีมีลีลา มีความ มีลีลา มีการแสดงนะคะเพราะว่าการทำอาชีพนี้ต้องแสดงละครด้วยนะเวลาที่เราไปใช่ไหมใส่นะใช่ไหมเราก็เวลาอยู่ที่แสงใช่ไหม คนมาดูเราเยอะเราต้องโดดเด่นเราต้องแต่งหน้าเราต้องแบบพอขึ้นแสงเหมือนกับหมอลำน่ะเวลาเขาขึ้นเวทีทำไมเขาโดดเด่นนักร้องเขามีของนึกออกไหมเขามีของ <laughs> เวลาเราไปกับฝรั่งเราก็มีของดีที่พ่อแม่มาโอเคเพราะว่าเราไปอย่างเต็มใจเนาะไม่ชอบคิดเลยเลยว่า ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วก็เป็นแบบว่า ยังไงอะ เขาได้กำไรเราได้กำไรถ้าไป ไปด้วยกันนะคะเราก็ได้ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตา ได้ไปเห็นว่านู่นนี่นั่นได้คุยภาษาได้นู่นนี่นั่นเราก็ได้เรียนรู้นะคะคิดแค่นี้มันก็จะสบายใจถึงว่าเราจะไม่ได้เขาหรือว่าเราจะแบบว่าพลาดแล้วว่าดวงเราไม่ได้เนื้อคู่ฝรั่ง ก็กลัวชาวบ้านว่าเนอะเวลาไปกับฝรั่งเอ้ยเขาคือว่าเขาไม่แต่งงานด้วยก็จะกลัวไม่ต้องกลัวเพราะว่าชีวิตมันสมัยนี้แล้วเนาะ สมัยนี้คนเข้าใจมากขึ้น ไม่ต้องกลัวบางคนอายไงว่าโอ้ยไปกับเขาแล้วเขาบ่แต่งเขาเครียดได้เป็นเป็นความเครียดของตัวเองไม่ชอบเป็นอย่างนั้นนะไม่ชอบว่าเอ้ยเอาเถอะ ต่างคนต่างแยกกันไปเท่าสมมติเราไม่ใช่เนาะเราก็กลับไปทำงานเราก็เลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ลูกเราต่อไป <laughs> เท่านั้นเองเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือถ้าเราได้แต่งงานกับเขาอย่างที่เราคิดหวังเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเนื้อคู่กัน ก็บนบานศาลกล่าวเหมือนกันนะแม่โชคน่ะ เป็นโบราณบนแล้วเป็น ของดีอยู่ที่ไหนบนใหญ่เลยประมาณนั้นแหละค่ะก็ใช้คาถาอาคมด้วยนะคะ ใช้ความน่ารักความสวยของตัวเองด้วยแล้วก็ลีลาแล้วก็การแสดงนิดนึงเวลาที่ไปกับเขาประมาณนั้น